แล้วก็วันนี้เหมือนว่าไลฟ์ที่แล้วอะแต่ว่ามันมีการอัปเกรดการ์ดจอขยับขึ้นเป็น 1650 PNY GeForce GTX 1650 แรมขนาด4 กิกสำหรับ CPU ครับ เหมือนเดิมเนาะ i3 10105F 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 ดังนั้นเครื่องนี้ 13,790 เหมาะสำหรับคนที่เพิ่มอีกนิด ดังนั้นเกมแรกผมเปิดหัวด้วยเกมที่หนักข้อพอสมควรอย่าง Red Dead Redemption 2 ครับ Full HD Texture เป็น High ที่เหลือเป็นกลาง และเปิด FSR ที่ balance นั่นเอง เล่นได้แค่นี้ก็โอเคแล้วนะ อย่างที่ผมบอกอ่ะ 13,000อ่ะ 64 เฟรม 65 เฟรม เอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจแล้วกัน 67 เฟรม การ์ดจอ 98 72 องศาเซลเซียส Forza Horizon 5 นี่คือ Full HD ปรับกลางเหมือนเดิม1050 Ti มันยัง 70 เฟรมเลยใช่ไหมเสือ อันนี้ 100 เฟรมนะ ต่างเยอะ ต่างเยอะ อันนี้คือไหวชิลเลยคือเผลอปรับ high ก็ได้ครับ โอ้โห แล้วพวกซัดไป100กว่าเฟรมฮะ13,790 ตึงจัด Spider-Man เนี่ย อันนี้เนี่ย 1920คูณ1080 FSR 2.1 ที่ balance กราฟิกเป็น low นะอุ้ย เล่นได้จริง อันนี้เล่นได้จริง ไม่ต้องซีเรียสเลย 70 เฟรม 60 70 80 เฟรม นี่คือไม่ได้แย่นะ 70 80 เฟรม บางคนถามว่าแล้ว FiveM เล่นได้ไหม นี่คือ Full HD ครับ FXA เป็น off FSA เป็น X2 ฮะ ปรับเป็น High ว่ะ เฮ้ย ใช้ได้ อยู่คนเดียว100เฟรม เอาละฮะ เออ พี่เปาแล้วมันอยู่คนเดียวมันปรับ high ได้หมดอย่างเงี้ย ถ้าแบบผมปรับ normal frame rate จะเยอะกว่านี้มันก็ต้องเยอะขึ้นกว่านี้อยู่แล้วนะครับ อันนี้อย่าลืมนะอย่าผมบอกนะ งงเงาอะไรผมปรับ high หมดเลยเห็นบ้างเงาเนี่ย high ปรับ high หมด ดังนั้นเนี่ย frame rate อาจจะได้ไม่สูงมากนะ ผมแจ้งอย่างนี้ก่อนแล้วกัน 50-60 เฟรมที่ Rebel นะครับ ต่อไป Valorant ครับท่านผู้ชมครับ Full HD ต่ำสุดอยู่แล้วอ่ะ Full HD ต่ำสุดนะครับ โอ้ย frame rate ดีกว่าเดิมนิดนึงนิดหน่อย 200 กลางๆ ก็ถือว่าโอเค เฮ้ย โอเค ไม่แย่ ไม่แย่เลยนะ13,000เนี่ย Full HD ต่ำสุดเนี่ยไม่ต่ำกว่าเลข 2 ต่อไป Diablo 4 Full HD ครับ FSR ต้องขออนุญาตเปิด balance นะ ปรับกลางเหมือนเดิม เห็นปะนี่ Diablo 4 ครับท่านผู้ชมครับ Diablo 4 เล่นได้อยู่แล้ว 83 เฟรม ดูทรงแล้วดีกว่า 1050 Ti อีก ปรับได้ดีกว่า 1050 Ti เสียงอะไรภาพไม่ใช่ภาพแสงอะไรทุกอย่างชัดเจนดีขึ้นนะครับ อันนี้ก็100เฟรมนะ ก็แรงขึ้นกว่าเดิมนะ Diablo 4 เนี่ย โอเคเลย หวาน ต่อไป Apex Full HD ครับ ปรับต่ำสุดเห็นป่ะ Apex 100เท่าไหร่ 120 ก็โอเค ก็โอเค หายใจหายคอได้คล่องขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะครับ 120 เฟรมสำหรับ Apex Legends และ Full HD ตรงนี้ครับ ไอ้ SCUM ครับ Full HD ครับ ปรับ Low FSR Balance รอด รอดแบบ 80 เฟรม 70 70 80 เฟรม แต่อย่างที่บอกแหละ นี่คือพลัง FSR คุณต้องเปิด FSR Balance พลังดิบไม่รอดผมบอกเลย SCUM เนี่ย 80 เฟรม Full HD ปรับต่ำปรับ low นี่คือ ARK Full HD ปรับ low ครับ ใช้ โอ้โห เอาเรื่องคุณเสืออะ Full HD ปรับ low หมด frame rate 150 เฟรมสำหรับ ARK อะเออ เราควรดูผลลัพธ์เป็นหลักแล้วผู้ชมฮะนี่ Dead Island 2 นี่เผื่อไว้นะเนี่ย Full HD เป็นกลางนะ โอเค Full HD ปรับกลาง เฮ้ย Dead Island 2 เล่นได้ เหลือด้วยใช้ได้เลย Dead Island 2 อะ Full HD ปรับกลางมัน 90 กว่าเฟรมครับ 90 90 กว่าเฟรม เฮ้ย เสือ Dead Island 2 เล่นได้เฉยเลยว่ะ มาแล้วอ่ะเป่า Winterfell มาแล้วจังหวะนี้ซอมบี้แม่งกินกันอยู่แล้วกูต่อยกูต่อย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 ตายตายตาย PUBG Full HD ครับ ทุกอย่าง Very Low เหมือนเดิม ลงมาเนี่ย frame rate ที่มัน 90 เฟรมนะ 94 เฟรมขำๆขำๆไม่ต้องซีเรียส 120 เฟรมนะครับ 115 120 เฟรม PUBG ก็คือถ้าทุกอย่าง Very Low ก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะครับ อ่ะสำหรับ Warzone เนี่ยเสืออย่าเพิ่งนะ แต่พอเล่นได้ บางจังหวะมันยัง Optimize Shader อยู่อะเห็นปะก็ประมาณ 100 เฟรมนะครับสำหรับ Warzone Modern Warfare 2 ที่เป็นโหมด Multiplayer นะครับ ประมาณนี้ คืออย่างนี้บางทีมันเป็น shader optimization อะที่มันต้องรอโหลดนานๆจำได้ปะที่ 100%อะต้องรออยู่100กว่าเฟรมเล่นได้ตามนี้ วงนอกรู้ใจวงในรู้มือแค่แหละโอ้โหยังไม่สไลด์มายิงเฉยเลยอะสำหรับ CPU ครับ เหมือนเดิมเนาะ i3 10105F 4 Core 8 Thread Turbo 4.4 การ์ดจอเนี่ย PNY GeForce GTX 1650 RAM ขนาด4 GB เมนบอร์ดเหมือนเดิมครับ MSI Pro H510 MB นะครับ ก็ใส่ M.2 ได้อะไรได้ Storage เนี่ยก็จะเป็นตัวเริ่มต้น Kingston NV2 256 GB ตรงนี้ Read Speed คือ 3,000 เมกนะ Memory ก็จะเป็น 16 GB Dual Channel เหมือนเดิมนะครับ RAM Kingston X iHAVECPU Power Supply เนี่ยจะถูกอัปเกรดไปเป็นตัว ASA ตัว PSAT นะครับ 550 วัตต์ 80 plus bronze ตรงนี้นั่นเอง CPU Z เป็น i3 10105F Comet Lake 14 นาโนเมตรครับ Cache 6 Meg 4 Core 8 Thread เหมือนเดิม Turbo 4.4 เหมือนเดิม นี่ Mainboard ครับ MSI H510 ครับ MB Memory ครับ DDR4 ครับ 16 GB Dual Channel นะ เป็น bus 3,200นะ RAM Kingston Chip Hynix ครับ กราฟิกเป็น NVIDIA GeForce GTX 1650จาก PNY นั่นเอง TDP เนี่ย 75 วัตต์ CUDA Core 896 RAM อัปเกรดเป็น GDDR6 ครับ 4 GB ครับ Bandwidth 192 ตรงนี้ก็นะครับเนอะก็ถือว่าครบๆ แล้วก็อิ่มๆ กันไปครับสำหรับสเปคนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ 13,790 จาก iHAVECPU วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม iHAVECPU นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมบอกแหละราคาเนี้ยโปรโมชั่นแบบเนี้ยวงนอกรู้ใจ วงในรู้มือแค่นั้นแหละนะครับ ลองข้อความไปที่แฟนเพจ Facebook iHAVECPU Line ID iHAVECPU แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ เจอกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ